อ่าสวัสดีจ้า ดีค่ะ วันนี้เอาของมาฝากเป๊ปซี่ พอดีจะเข้าเมือง อ่าเด็กน้อยมายกลง ใครเป็นไรอ่ะ โอ้ยังไม่หายบอกเมื่อวานไหนว่าไปอาบน้ำได้แล้ว เป็นอีก อ่ามายกเอา พอดีจะเข้าเมือง ก็เลย
หญ้าอะไรไม่รู้หญ้ามัดนะ
ไอ้อย่าไปกินเด้อพวกหญ้าที่เขาทำขายน่ะ
อืมเขากินอันนั้นแหละเขาเป็นเลย
มันมันเป็นมันเป็นอ่าใส่ปุ๋ยใส่อะไรเยอะ
แต่ว่าอู้ไม่เอาแล้วแหละ
อย่าอย่าไปหวังไอ้ไอ้ที่แบบว่าอะไรล่ะสักง่ายๆน่ะเราต้องเอาหญ้าธรรมชาติมันอันตรายเป็นมามันไม่คุ้มเด้
ชาติก็ไม่มีซะด้วยตรงนี้
ต้องก็ต้องต้องหาเอาตามตามไหลทางแล้วเนาะเดี๋ยวเด้อไอ อาแตงกับมันแก้วนี้ให้จ๊าบ อย่างละถุง ให้จ๊าบอย่างละถุงทีนี้ก็จะให้เป๊ปซี่กินเลยตอนนี้ได้ไหม
โอ้ยมะเขาไม่อยู่
โยนเอาละเนาะ ไปช่วยโยนหน่อย แตงล้างเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าแม่หมอนมีมีทุเรียนด้วยนะ ทุเรียนนี้ให้บ้านละลูกเด้อ ทุเรียนนี้ของคุณแนนคุณแนนเขาบอกว่าเวลาให้กินน่ะถ่ายคลิปเขาอยากดูเป๊ปซี่อม เขามีความสุข จ้าให้กินอยู่เป๊ปซี่รอแป๊บหนึ่งอ่ะสวัสดีครับเป๊ปซี่ เป๊ปซี่สวัสดีครับก่อนได้กินได้กิน ข้าวมันไก่ด้วย
ข้างบน
ไอ้ข้าวมันไก่สี่กล่องนี่ซื้อมาให้ เอามันแก้วไปด้วยเด้อ เอามาเอาข้าวมันไก่แล้ว มาเอาแล้วนานา แม่หมอนให้ตังซื้อไอ้เอ่อแตงซื้ออะไรก็เลยตังเหลือก็เลยแม่หมอนว่าซื้ออะไรมาฝากเด็กๆก็เลยซื้อข้าวมันไก่เลยเพราะขนมก็เป็นขนมซองไม่ค่อยมีประโยชน์
อ้าว
อ่ะไปสี่กล่อง
นี่ก็อันนี้สองแล้ว น่ารักเลยว่ะ
อ่าได้กินอยู่ จะไปในเมืองก็เลยเออเขาฝากมาลงให้ก็เลยอ่าโอเคได้ อ่ะเป๊ปซี่สวัสดีครับก่อนแล้ว แม่แนนคุณตาพี่ตาแม่หมอนเอามาฝากนะเป๊ปซี่ ครับผมก่อนแล้วครับผม
ปะปะข้างในเนี่ย
ทำไมโดนอึเขาบ่ <laughs> อย่าลืมเนอะไอ้ทุเรียนน่ะพี่เอาลงให้เขายางทุเรียนอยู่หลัง ให้บ้านละลูก โอ้อาจูออกเลยดีใจป่ะนี่ดีใจป่ะ ฮะเออ อ้าวกินไป เออดีใจดีใจดีใจ แม่หมอนคิดถึงนะแป๊บซี่นะ แม่หมอนรู้ว่าแม่หมูจะไปธุระในเมืองก็เลยฝากเลยนี่สาวๆพากันฝาก กินให้อร่อย อ่ะไปก่อนรีบเดี๋ยวไปทันงานเขา สวัสดีครับเป็นไหมนี่สวัสดีครับเป็นไหม สงสัยไม่เป็นนะนี่พ่อไม่อยู่นี่